โอ้ยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ แล้วก็สนุกมากๆ หนูได้เจอพี่ๆในวงการเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็แอบเขินนิดนึงว่าร้องเพลงคนเดียว แต่ว่าคนเดียวจริงๆ ก็ดีใจมากๆค่ะที่ทางแบรนด์เชิญมาค่ะ ก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกในอนาคตค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่อะค่ะ มีแชร์ trick อะไรดีๆ ให้แบบพี่ๆได้แบบผิวสวยใสเกาหลีแบบนี้ไหมลูก
โอ้เอ่มนอนให้พอค่ะ หนูเพิ่งรู้ไม่นานมานี้ว่าการนอนมันสำคัญมากๆ เพราะว่าเมื่อก่อนหนูก็จะพูดว่าแบบเฮ้ยไม่ต้องนอนหรอกแบบเล่นเกมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำแบบทำการบ้านดีกว่าตอนกลางคืนแต่ว่าตอนนี้ก็คือนอนนอนก่อนค่ะใช่ต้องนอนเยอะๆกินน้ำเยอะๆค่ะ
เออ มันช่วยได้จริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่กลับมาส่วนตัวเราอ่ะลูกเป็นคนชอบแต่งหน้าแบบไหนแบบสไตล์ที่เราทุกวันประจำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ชอบแต่งหน้า cool tone เพิ่งพอดีเพิ่งไปทำแบบว่าการทดสอบมาแล้ว พอดีมีคนบอกว่าหนูเป็นเอ่อ cool tone หนูก็เลยเพิ่งลองแบบว่าทาแบบทาแก้มสีชมพูมากๆครั้งแรกอะไรเงี้ยก็วันนี้แหละค่ะหนูก็ไม่แน่ใจว่าเข้าไหมแต่ว่าก็รู้สึกว่าเอ้ยเปล่งประกายมีออร่า
มี item ตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษ
item เหรอคะ item ที่รู้สึกว่าขาดไม่ได้คือ highlighter ค่ะ
อ่า
ใช่ เพราะว่ามันทำให้ผิวเราแบบยิ่ง glow มากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า base เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เวลาเราลงแบบรองพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำคัญมากๆเหมือนกันว่าเราต้องเลือกเอ่อ formula ที่เข้ากับผิวเรา
เรามีโอกาสได้ใช้ของมิลเล่บ้างยังคะเหมือนตัว base เขาบอกว่าแบบ
อ่าใช่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวต้องไปลองเดี๋ยวต้องไปลอง
อาฝากฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ ฝากหน่อยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะก็ฝากงานนี้ด้วยนะคะ
พี่แอลลี่ล่าสุดชุดชุดแหวกหลังยังไงคะช่วงนี้
อ๋อ
เหมือนเราจะแบบดูโตขึ้นแซ่บขึ้น
อ๋อใช่ก็เดือนเดือนหน้าใกล้จะยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะใช่ก็รู้สึกว่าจริงๆชุดนั้นมันไม่ได้แบบว่า
อ่า
หนูว่าไม่ได้ดูโตไปนะหรือเปล่า แต่ว่าก็เลือกเลือกชุดนั้นเพราะว่าข้างหน้ามันเรียบร้อยดีค่ะส่วนข้างหลังก็คือมีลูกเล่นหนูรู้สึกว่าเออทำให้เราดูแบบมีอะไรมากขึ้นค่ะใช่
เออ อ่า ทำไมช่วงนี้เรารู้สึกว่าเหมือนเราดูโตขึ้นมากกว่าเดิมแบบแต่ใช่เรารู้สึกว่าเราเหมือนเราแบบแต่งแซ่บมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
จริงเหรอคะ เหรอ ไม่รู้เลยค่ะพี่อาจจะเพราะอ๋อกินเผ็ดเป็นแล้ว
อ่า อ่า
ใช่ช่วงนี้กินเอ่อน้ำพริกไข่เจียวกับน้ำพริกเยอะค่ะ เกี่ยวไหมเกี่ยว เกี่ยวแหละ ก็เลยอาจจะดูโตขึ้นทานอะไรได้หลากหลาย
แบบนี้คุณพ่อแอบแอบแบบแอบเป็นห่วงไหมคะ
ไม่เลยค่ะ เขาก็จะส่งมาแบบเจ๋งมากลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ส่งมาเจ๋งมากลูก เก่งมากลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็พ่อก็เป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะ
ก่อนลงรูปอะไรอย่างเงี้ยเราต้องให้คุณพ่ออ่านสแกนก่อนไหมคะ
ไม่ให้ไม่ได้ให้ดูเลยค่ะ
เออ
ปกติแบบหนูจะให้แม่ดูใช่เพราะว่าแม่ก็จะเป็นคนถ่ายให้
อ่า อืม
ใช่ค่ะส่วนส่วนใหญ่แม่ก็จะเป็นคนถ่ายให้ แล้วก็แม่ก็จะช่วยเป็นสไตลิสต์ด้วยเลือกชุดให้ด้วยอะไรเงี้ยใช่แม่ก็มีส่วนแบบงานไหนที่ไม่มีพี่สไตลิสต์เลือกให้แม่ก็จะช่วยแอลลี่ดูว่าแบบเอออันไหนจะเข้ากับแอลลี่มากที่สุดเงี้ยค่ะ
อ่ะเรียกว่าก็ผ่านการสแกนของคุณแม่มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ผ่านผ่านการสแกนมาแล้วค่ะ หนูก็เขินๆหนูก็ไม่ค่อยกล้าจริงๆในชีวิตประจำวันก็แต่งตัวแบบเสื้อยืดกางเกงยีนเหมือนเดิมค่ะ
อ่ะ
โอเคเป็นเรื่องราวดีๆบ้างเมื่อปีใหม่ช่วงเดือนที่แล้วเนาะเห็นหลังปีใหม่ไปทำบุญทำอะไรมา
ถาม
ใช่ไหม
อ๋อขึ้นดอยใช่ค่ะ
เออ
ก็เออไปขึ้นดอยค่ะ ไปบริจาคของให้น้องๆที่ดอยค่ะ แล้วก็ไปร้องเพลงให้น้องๆฟัง ก็แบบเป็นครั้งแรกเลยที่แอลลี่ได้ขึ้นดอย จริงๆน่าจะเคยขึ้นตอนเด็กๆมากๆแล้ว แต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นตอนอาแบบอายุโตขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้องๆน่ารักมากจริงๆใครแบบว่ามีของอยากจะให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถให้ได้เลยจริงๆไปดูใน vlog แอลลี่ก็ได้ค่ะ
เป็นครั้งอันนี้ไปที่จังหวัดไหน
ไปเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อแล้วจุดเริ่มต้นเลยจุดกำเนิดเลยทำไมแบบไปที่นั่นใครเป็นคนแบบ
ก็ จริงๆ คือหนูว่าอยากอยากไปหาน้องๆที่โรงเรียนอยู่แล้วค่ะคือเพราะว่าแบบหนูรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะมีบางคนที่ยังไม่เคยเจอหนูที่ต่างจังหวัดเพราะว่าหนูไม่ค่อยมีงานต่างจังหวัดเยอะขนาดนั้นจริงๆอยากอยากมีงานต่างจังหวัดมากใครอยากจ้างจ้างได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเออหนูก็เลยอยากไปหาน้องค่ะ แล้วก็เป็นช่วงวันเด็กด้วย ก็เลยไปไปหาน้อง
อันนี้ก็คือหมายถึงว่าพอปีใหม่ปุ๊บเราเป็นคนคิดขึ้นมาปิ๊งเองว่าอยากจะไปเอง
ใช่ค่ะด้วยแล้วก็พี่ๆที่ค่ายด้วยบอกว่าแบบเออเราอยากจะไปหาน้องๆกัน
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นแบบว่าอะไรดีๆในช่วงปีใหม่อะค่ะรู้สึกว่าช่วงช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากให้ อยากให้ของกลับแล้วก็เป็นช่วงแบบ happiness อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็ในระหว่างตอนที่ไปอะค่ะเป็นยังไงบ้างกับกิจกรรมที่เราได้ไปทำได้ไปเจอ happy fulfill มากแค่ไหนลูก
fulfill มากๆเลยค่ะ ก็จริงๆ หนูเป็นคนชอบอยู่กับเด็กอยู่แล้ว หนูชอบเล่นกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่ว่าหนูแม้จะเล่นกับเด็กไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าหนูชอบดูเด็กเขาแบบวิ่งเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เลยรู้สึก happy มาก
แล้วจะมีโปรเจกต์แบบนี้ไปทำอีกเรื่อยๆไหมลูก
ๆหวังว่าจะมีเรื่อยๆค่ะ หนูก็หาเวลา หาเวลาไปหาเอ่อน้องๆที่โรงเรียน
ใกล้ถึงวันเกิดแล้วด้วยเนาะมีนา
ใกล้ใกล้จะวันเกิดแล้วค่ะ
เออ
ต้องแกะยังไงต้องอะไรยังไง
จะมีไปทำอะไรกับแฟนคลับบ้างไหมคะเออ
อุ้ย
ก็เดี๋ยวอ่า
ไอ้ <laughs> spoil ได้ไหม
บอกไม่ได้นะ ก็มีแน่นอนค่ะมีแน่นอนช่วงวันเกิดแอลลี่แอลลี่ก็คิดว่าจะทำอะไรให้กับแฟนคลับ
อ่า
ค่ะ แล้วก็เห็นแฟนคลับเขาก็ ด้วย แล้วก็เหมือนเขามีแผนว่าจะทำเซอร์ไพรส์แบบ birthday party ค่ะ
กี่ปีแล้วอะลูกกับการที่แบบมาอยู่กับแฟนคลับ
ห้าปีแล้วค่ะ
พิเศษแค่ไหนบ้างลูกพิเศษยังไงบ้างห้าปีกับ
ค่ะ ทุกปีพิเศษหมดเลยค่ะ หนูรู้สึกว่าครอบครัวเราโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เวลาหนูอยู่กับโอลี่อะค่ะ รู้สึกว่าเป็นตัวเองมากที่สุด แล้วก็เออรู้สึ ปลอดภัยเวลาอยู่กับเขารู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนครอบครัวเป็นเพื่อนนะคะ
เออ
แล้วก็อยากใช้วันสำคัญของเราอยู่กับเขา
เออ วาเลนไทน์นี้แบบว่ามีอะไรแบบโปรเจกต์อะไรที่อยากทำให้แฟนคลับไหมคะหรือว่าแฟนคลับมีอะไรไหม ก็ยัง
ขอคิดกันนะคะ เอ๊ะมีปะนะ
ที่ไม่เออ โปรเจกต์วาเลนไทน์ แสดงว่ามีแฟนคลับเฮแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่
แฟนคลับดีใจแล้ว
คือจริงๆแล้วหนูได้เตรียมเตรียมของขวัญไว้ให้เขาแล้ว พอดีหนูมีงานใกล้ๆช่วงวาเลนไทน์นะคะ
อ่า
ก็เลยเตรียมเตรียมเอ่อขนมกับแบบว่าของขวัญไปให้คนที่มาหา
เออ เออก็คือว่าวาเลนไทน์นี้แฟนคลับที่มาเจอเราคือเรามีของขวัญให้
ใช่ใช่ใช่ก็จริงๆอยากตอบแทนเขามานานมากๆแล้วค่ะ แล้วก็คือทุกโอกาสที่หนูมีวันใดที่แบบมีงานที่แบบสามารถรวมพลได้หรือว่าเจอได้คือหนูก็จะพยายามเจอตลอด แล้วก็พยายามเอาของขวัญไปให้เพราะรู้สึกว่าการที่เขามาหาเราคือเขาก็สละเวลาส่วนตัวของเขามาเขาต้องแบบ ขึ้นรถมาหาเราบางคนอาจจะบ้านไกลหรือว่าบางคนอาจจะแบบสอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็มาหาเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้อะไรดีๆกลับไปให้เขาด้วย
ซึ่งก่อนหน้านี้เราเจอกับแฟนคลับบ่อยเนาะแบบมีการพูดคุยกันแบบใกล้ชิด
ก็พยายามพูดคุยใกล้ชิดกับเขาทุกงานเลยค่ะ แล้วก็เอ่อในแบบว่าหนูจะมี Open Chat ใน ไลน์ นะคะ ก็จะอัปเดตกับเขาตลอด จะพยายามไม่หายไปไหน ให้เขาคิดถึงค่ะ ก็จะพยายามคุยด้วยตลอดค่ะ
หลังจากนี้ค่ะซิงเกิลจะมีซิงเกิลเมื่อไหร่
เออเพลงละเอออุบอีกแล้วเหรอ
เมื่อไหร่
ใช่แบบว่าช่วงช่วงเดียวกับวันเกิดหนูค่ะ
อ่า
เฮ้ย
spoil
หลุดโป๊ะแล้ว
ไหนด้วยอ่ะ
ให้เตรียมไว้ใช่ไหมเตรียมตัวเตรียมใจ
ค่ะ ใช่ ก็น่าจะบอกได้แหละค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าบอกได้ไหม แต่ว่า บอก
อ่า
เออมีนามีนา
บอกได้แหละบอกได้แหละ
มีนามีนา
เอ
เออแต่ว่าพอ
อ
บอกว่าก็คือที่สิ่งที่จะปล่อยเนี่ยแฟนๆเซอร์ไพรส์แน่นอน
หนูว่าก็เซอร์ไพรส์ประมาณนึงค่ะ เพราะว่า
อ่า
ว้ายไม่บอกดีกว่า
โอเค ต้องบอกแล้ว เอางี้เออเออ
จะได้ dance ไหมหรือว่าเป็นเพลงแนวดนตรี ทำท่าเออ
อ่า
แล้วออกมาเต้นเลยนะ
ก็ให้รอชมเนาะ
ใช่ค่ะฝากรอดูนะคะ
อ่ะฝากแฟนๆให้รอติดตาม
ใช่
ฝากแฟนๆให้รอติดตาม
อ๋อได้เลยค่ะ ก็ฝากผลงานของแอลลี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีออกมาให้ชมกันแล้ว แล้วก็ตลอดทั้งปีก็จะมีโปรเจกต์ให้ทุกคนได้ดูกันตลอดค่ะ แล้วก็ปลายปีนี้จะมีสาธุด้วยค่ะ สาธุสองก็ฝากดูด้วยนะคะใน Netflix ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตแบบสวยๆเลย
อ่ะ insert ก่อนลูก insert